I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่นาคอสกันนะครับทุกคนนาคอสก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่คนอยากให้ผมเล่นมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ใช่ main นาคอสสักเท่าไหร่นะครับ เคยเล่นนาคอสไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นแรก ๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นมันอีกเลยนะครับ นานๆจะจับทีนะครับผมมันก็เลยแบบไม่ค่อยจะพิวสักเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมเซตเนี่ยคือคนที่เล่นไม่ค่อยพิวคนที่เล่นแบบเข้าออกไม่ค่อยพิวเนี่ยเล่นเซตเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ แล้วมันก็เป็นเซตที่กันตัว burst ได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วคือใครจะอยากเล่นเป็น Soul Reaver ก็ได้นะครับผมคือ Soul Reaver เนี่ยมันเหมาะกับพวก carry ป่า แล้วก็มี carry ในเลนนะครับผมคือมีตัวมาให้ล้วงเยอะอ่ะอันเนี้ย Soul Reaver ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับถ้าเกมเป็น2 carry เนี่ยเล่น Soul Reaver ได้เลย แต่ถ้าเกมแบบ มีคือฝั่งตรงข้ามมีตัว damage เยอะๆแบบเราอยากกันตายเนี่ยเราเล่นขวานได้นะครับ ขวานไม่ได้แย่นะครับผมคือมันก็มี damage ในตัวแล้วก็มีเลือดด้วยนะครับมันค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับผมสายขวานนะเล่นใน meta นี้ได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่า meta เนี่ยคือตัวแรงๆมันเยอะนะครับ ขวานเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์สำหรับผมนะแต่ถ้าใครชอบเป็น Soul Reaver เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบขวานนะครับแล้วก็คนหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยคือเล่นขวานอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าคนหัดเล่นเนี่ยคือมันจะยังไม่ค่อยพิวสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็คือเราก็ ใส่ขวานไปแล้วก็มันก็จะบวกเลือดบวกเกราะมาเนี่ยมันก็ทำให้ช่วยการตายได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับเซตไอเทมนะส่วน rune นะครับผมใช้เป็น rune นี้นะครับผมเป็น rate 6 Awake 4 Spirit 3 Essence Reaver 7นะครับ Dragon Claw 10นะครับผมแต่ rune นาคอสเนี่ยมันไม่ fix นะครับทุกคนคือบางคนเขาก็ใช้เป็นเจาะเกราะก็มีนะครับใช้เป็น Onslaught ห้อยมาด้วยก็มีนะครับผมใช้เป็นคีล้วนใช้เป็นAwake ล้วนก็มีนะครับผม Awake ล้วนก็คือความเร็วโจมตีล้วนนะครับ ส่วน rune สีม่วงเนี่ยคือจะเป็น Essence Level 10 เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมห้อยสปิริตมา 3 ก้อน เพื่อให้ความเร็วโจมตีเนี่ยมันประมาณ 9%นะครับผมมันก็จะได้ตีเร็วหน่อยๆนะครับแต่ใครอยากจะได้แบบดูดเลือดจัดๆก็เป็น Essence Level 10 ได้เลยนะครับไอ้ rune นาคอสเนี่ยผมว่าคือมันไม่ค่อย fix นะคือมันอยู่ที่คือจะใส่ rune ไหนเนี่ยนาคอสมันก็เก่งนะครับถ้าเกิดคนเล่นเก่งนะครับผม <laughs> คือตัวนาคอสเนี่ยคือมันเก่งด้วยฝีมือของผู้เล่นนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ คือไอเทมกับ rune เนี่ยมันก็ประมาณ 30-40% นะครับที่จะทำให้นาคอสเก่งนะแต่ถ้าจะเก่งจริงๆเนี่ยต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับประมาณ 60% เพราะว่านาคอสเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างที่จะยากแล้วก็แบบต้องใช้พลังงานในการเล่นเยอะนะครับสำหรับการเล่นนาคอสนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับและที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นนาคอสในซีซั่นล่าสุดนี้นะครับ สำหรับตัวนาคอสเนี่ยผมแทบจะไม่ได้จับเล่นมานานแล้วนะครับแบบเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่แบบนานๆเล่นทีนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่นยากมากๆเลยนะครับในตอนนี้นะครับแล้วมันต้องใช้ฝีมือแบบใช้แบบทักษะในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนาคอสตัวมันถึงจะเก่งนะครับผมมันเล่นแล้วมันเหนื่อยนะครับนาคอสอ่ะผมก็เลยแบบไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าเล่นนาคอสเนี่ยมันต้องทำอะไรเยอะทุกคนคือมันทั้งต้อง gank ต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปแบบ เล่นเข้าออกอะไรเงี้ยคือ มันค่อนข้างเหนื่อยนะครับถ้าเกิดเล่นนาคอสแบบเล่นเยอะๆเนี่ยคือคนที่เขาแบบเป็น main นาคอสแล้วเล่นนาคอสบ่อยๆเนี่ยอันนี้คือผมยอมใจนะแบบตัวมันเล่นเหนื่อยนะครับผมนาคอสนะ โอเคสำหรับการฟาร์มของผมนะครับผมเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นฟอเรนติโน่นะครับผมก็จะฟาร์มไปจบเลนฟอร์เรนนะครับผมเพราะว่าต้องไปเล่นกับฟอร์เรนก่อนนะครับถ้าเกิดฟอร์เรนมันเวล4แล้วเนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะเล่นกับฟอร์เรนยากนะครับมันจะมีดอกไม้2ต่อเนาะแต่ถ้าแบบมันมีดอกเดียวเนี่ยเรายังพอแบบเล่นได้อยู่นะครับแต่หลังเวล4ไปเนี่ยคือจะเล่นยากละแล้ว ฝั่งเราเนี่ยเป็นอาเลนด้วยนะครับไม่ช็อตนี้เราไปบวกได้นะครับเราไปช่วยได้นะทันปะทันอยู่นะครับผมสวยดิโอเคแล้วเขาไม่มีดอกแล้วนะครับผม ผมจะขึ้นเป็นขวานนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคแล้วก็แท็กเลนไปเลยนะครับผมเพราะว่า เพื่อนเราตายอยู่นะครับที่ผมออกขวานเนี่ยผมคิดว่าคือมันค่อนข้างดีกว่าโซเลเวอร์นะครับใน meta ในตอนนี้นะครับเพราะว่าสังเกตป่ะป่าส่วนใหญ่เนี่ยจะออกขวานนะครับผมพวกป่าที่ออกขวานแล้วไม่เก่งเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับอย่างเช่นด้วงนะครับผมออกขวานแล้วไม่เก่งนะครับด้วงอ่ะคือมันต้องออกดาบแดงเท่านั้นนะครับแต่นาคอสเนี่ยคือไม่ว่าจะออกขวานหรือออกโซลิเวอร์เนี่ยมันก็เก่งทั้งคู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปปั๊มฟอร์เรนอีกรอบหนึ่งแล้วกันได้ไหม ปรับโอ้โหเขาถอยมาทุกคนแล้วอันเลนไม่ได้แบบตั้งท่าที่จะเอาด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอานกได้นะครับโอ้คิวเลนมานะครับผมเพราะว่ามังกรเพิ่งแตกนะครับเอ้ยแต่เพื่อนเราขี่นะโอเคเราก็โดดกลับไปนะครับผม ฟันเข้าไปเรียบร้อย ไหวปะ โอ้โหเขา ulti อ่ะทุกคนคือผมว่า ถ้าผมไม่ไหวแล้วผมจะออกนะ โอเคไม่ไหวอ่ะทุกคนคือ ulti แล้วมัน knock up เขาไม่ได้อ่ะ มาดิได้อยู่นะครับผมโอ้สวยคิ เราอาจจะรอดักเขาอีกรอบได้นะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะเคลียร์ creep เนี่ยคือเขาอาจจะคิดว่าเราไปแล้ว แล้วก็คิดว่าเราจะไม่ได้ป้อมนะครับ แต่รอดอกสุดท้ายนะครับ ดอกหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับผม ได้ปะสวย โอเคเรามี punish อยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยคือเราก็เลยแบบเล่นลึกได้นะครับ แบบล้วงในป้อมได้ มันจะ slow เขานะครับ ผมก็แบบอาจจะได้ฟันอีกสักทีสองทีนะครับ เคลียร์ตัวเล็กไปก่อนนะครับ อาจจะไปเอา creep กลางไม่ทันแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคน เราฟาร์มมาหาเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปโผล่กลางเนี่ย ผมเสี่ยวคิวเลนได้ไง ตอนแรกคิวเลนเขายังไม่โผล่ล่างนะ มาปาดผม2ทีตายเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าคือนาคอสสายขวาเนี่ยไม่ต้องกลัวคิวเลนนะ เพราะว่าคิวเลนมัน burst เราไม่ตายนะครับ เลือดเราเยอะมากเลยนะ แบบ 9,000 เกือบหมื่นอะเลือดนาคอสแบบสายขวานะ เพื่อนเราบวกกันอยู่ข้างล่างว่ะทุกคน แต่เรายังตีเลสอยู่เลยว่ะ ผมจะรีบตีนะ แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ขี้เลยอะ <laughs> โอเค เราได้ขวานมาแล้ว เอ้ย ก็จะฟาร์มไวขึ้นหน่อยละ เพราะว่ามันมีเผานะครับผม คือถ้าเพื่อนคือไม่พร้อมเงี้ย คือเราก็ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปอยู่รอเล่นนะ นาคอสเนี่ยมันจุดเด่นมันคือการฟาร์มที่ไวนะครับ แล้วก็การแบบ ไปตรงไหนก็ได้แบบที่รวดเร็วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายาม เล่นโยกเยอะๆนะครับ เล่นนาคอสนะ เนี่ย คือมันจะเหนื่อยตรงนี้แหละ มันเหนื่อยตรงแบบโยกไปฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คอยวิ่งช่วยเพื่อนอ่ะ มันเหนื่อยตรงนี้นะครับ เอาอีก wave ได้นะครับ เพราะว่าอาเลนเขาไปเคลียร์กลางแล้วนะ เราก็เคลียร์ปีก wave เลยนะครับผม อาเลนจะได้แบบไม่ต้องกลับเลนนะครับ เผื่อจะไปแบบ gank ล่างอะไรเงี้ย ป้อมยังไม่สนใจนะครับผม คิวเลนมาด้วยนะ ป้อมเนี่ยเราอย่าไปเสียเวลาตีนะครับ ต้นเกมเนี่ยมันเสียเวลาตีค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อยตีตอนหลัง 5 นาทีนะครับผม ช่วงแรกก็ถ้าเกิด creep เข้าป้อมอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากนะ เพราะว่า มันตีนานอย่างที่ผมบอกนะครับ นาคอสเนี่ยคือส่วนมากเนี่ยมันจะเก่งด้วยตัวผู้เล่นนะครับ คือไม่ว่าจะออกขวานหรือออกโซลิเวอร์เนี่ยมันได้ทั้งคู่นะครับสำหรับผมนะ คือถ้าเราเล่นดีเราเล่นแบบ gank ดีเดินดีอะไรเงี้ยคือเกมก็จะไหลลื่นนะครับนาคอสนะ แต่ถ้าเกมไหนที่แบบเล่นแล้วไม่ไหลลื่นเล่นแล้วแบบว่า snowball ไม่ได้เนี่ย อันนี้คือจะหยาบๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเล่นนาคอสนะ พยายามเล่นให้รวยไว้นะครับผมเล่นนาคอสนะ เพราะว่านาคอสเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพวก item ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ มันจะทำให้นาคอสเก่งขึ้นนะ เหมือนเขาหาผมนะครับ เพราะว่าเขาเห็นผมโผล่จากข้างล่าง นั่นไงหาจริงด้วย โอ้โหเขา punish ผมมาโคตรหนืด โอ้โห flicker ตามอีกไอ้หนุ่ม เอ้า ผมกด ulti ไม่ติด โอ้โห ต้องแข็งว่ะทุกคน ออกได้อยู่ ออกได้ไหม เขาหมด skill ตามหมดแล้วนะ โอเค เฮ้ย เกือบไม่รอดนะครับผม นี่ถ้าไม่ใช่ขวานผมว่าร่วงไปแล้วนะ ถ้าเป็นดาบแดงผมว่าร่วงไปแล้ว <laughs> อวยหน่อย ขออวยขวานหน่อย มันดีตรงนี้แหละทุกคน เลือดปิ่มๆนั่นคือเลือดที่มาจากขวานนะครับ <laughs> ไม่ต้องสนใจนะผม เพราะว่าเลือดเราไม่มีนะ ต่อให้เราเข้าไปเราก็ฆ่าเขาไม่ได้นะ ตอนเนี้ย เรายังแบบของยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ รอมีของสักประมาณ4ชิ้นก่อนนะ แล้วค่อยเล่นก็ได้นะครับ ป้อมกลางเราตีได้โอ้ตีไม่ได้ว่ะทุกคนคิวเลนนะถอยเลย เดี๋ยวเราเอาบูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบหาจุดเล่นนะไม่ใช่สิคือเราต้องหาเลือดก่อนนะครับตอนนี้เลือดเราไม่ค่อยพร้อมนะ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราห้อยรูนไปดูดเลือดมานะ ไปแท็กกลางต่อนะครับเพราะว่า creep กลางจะชนนะครับ เราก็แท็กได้เลยนะโอ้โหแท็กยากว่ะทุกคน เราต้องรอเพื่อนมานะครับต้องมาช่วยกันเล่นนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาที่แวนนะครับผมสั่งเพื่อนโจมตี แวนโอ้โหปลาหมึกผัก โอ้โหโคตรจบช็อตนี้โอ้โหเรียบร้อย แต่ได้แวนอยู่ปะ โอเคสวย ได้นาตาย่าแวนไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน เราได้2นะแล้วเราไม่เสียป้อมด้วยนะถือว่าคุ้มอยู่ โหคลิปตายพอดีนะ จะเอาป้อมล่างซะหน่อย ได้ปะมีรถแค่มีนักเวทตัวเดียวอะ โผล่กลางหนึ่งโผล่บนหนึ่งนะครับน่าจะได้นะครับผม โอเค อาจจะมีตัวที่เกิดนะครับที่มานะแต่ว่าผมน่าจะตีแตกก่อนนะ สวยครับ เวทได้ปะโอ้โหเวทไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามามังกรแทนได้เลยนะครับผมก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคเกมนี้คือ ผมอ้อ แก๊กจะมา แก๊กมันดึงไม่ทะลุมังกรนะครับผมเราก็พยายามยืนอยู่หลังมังกรนะครับช็อตเมื่อกี้นี้นะ เพื่อนบวกกันอยู่นะครับผม โอเค ได้อยู่นะครับสวย เมื่อกี้เนี่ยคืออันนี้คือผมกดมาคนเดียวนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อแต่ถ้าแบบเป็นการกดทีมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนก็น่าจะคอบอกว่าเฮ้ยเล่นเล่นเล่นอะไรเงี้ยคือผมก็จะไม่ออกมานะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยคือผมออกมาก่อนแล้วแล้วค่อยกลับไปเล่นนะครับ ไม่งั้นคือมันอาจจะได้สักตัว2ตัวนะครับคือได้มากกว่านาตาย่านะครับผมแต่ว่าเนาะคือเรากดคนเดียวเราก็ไม่ได้สื่อสารกับใครนะครับแล้วก็เดาใจเพื่อนยากนะครับผมก็เลยแบบชอบเล่น timing ของตัวเองนะครับ timing คืออะไร timing ก็คือเวลาของตัวเองนะครับเวลาที่ตัวเองที่จะต้องเล่นนะครับผมเวลาที่ตัวเองพร้อมอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วก็โอ้ดันไม่ได้ว่ะทุกคน งั้นผมต้องกลับไปฟาร์มก่อนนะครับเพราะว่า creep เต็มบ้านเลยนะครับผม เราทำเกมรัวไม่ได้นะครับเพราะว่า creep เราไม่มีคนฟาร์มนะครับแต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยคือเราก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนเคลียร์ป่าได้เลยนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็ไปดันยาวๆได้เลยนะครับแต่เนี้ยคือมันเสียดาย creep ในป่านะครับผม โอเคเราก็มาเก็บนะ ตรงกลางไม่รู้เขาจะเล่นกันหรือเปล่านะครับคิวเลนมานะสวยดิช็อตนี้ ได้นะทุกคนโอเคเราตามได้นะอุ้ย ยังไงเข้าไปงัดหนึ่งทีแล้วออกนะครับผมเพราะว่านาตาย่า ulti นะครับ เราพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้ออกไอหนึ่งครั้งเสมอนะครับผมถ้าเกิดจะเข้าไปเล่นนะ คิวเลนมานะครับเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับผม คือการเล่นของนาคอสเนี่ยใช้ 2 เข้าไปแล้วก็ 1 นะครับผมแล้วก็ปาด 1 ทีนะ แล้วก็กด ulti นะครับ แล้วก็ดูนะครับผมว่าเราจะตามต่อหรือเราจะหนีนะครับ มันจะมี skill เหลือไว้ออก1 skill นะครับ นั่นก็คือ skill 1นะครับผม skill 1คือมันจะใช้ได้ 2 รอบนะครับเนี่ยรอบ 2 ก็เอาไว้ออกนะครับผม แต่ถ้าแบบดูสถานการณ์แล้วเราสามารถตามสุดตามค่าได้เนี่ยก็ไล่ได้ต่อเลยนะ แต่ถ้ามันไล่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับผม เล่นนาคอสพยายามแบบอย่าตายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตายเนี่ยแล้วเงินมันจะช้านะครับผม คือนาคอสมันเป็นตัวที่ต้องหาเงินอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้เงินเข้าสู้ใช้ของเข้าสู้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราเล่นเราต้องรวยนะ เราอย่าไปโฟกัสทีมมากนะครับ เล่นนาคอสคือถ้าเกิดทีมไม่เอาเนี่ยเราก็แบบแยกเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าทีมแบบบวกๆเยอะๆเราก็มาเล่นมาชงให้ทีมได้นะครับ ผมมองว่าคือนาคอสในตอนนี้มันเป็นเหมือนตัวชงซะมากกว่านะครับ เพราะว่าคือจะไปเล่นสุดตามสุดมันก็ไม่ค่อยไหวนะครับผมเข้าไปต่อแล้วออกประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ combo การต่อนะครับแบบทำให้เขาแบบน่ารำคาญนะครับ แล้วเขาก็จะแบบว่าเหมือนจะตั้งสติอะถ้าเราเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วเขาจะเอานะครับ อะไรประมาณนี้ จังหวะนี้คือเราปล่อยมังกรกลางได้เลยนะครับ เพราะว่าฟลอเรนติโนออกบนนะ แล้ว4คนเขาอยู่ล่างนะครับผมเราพยายามเอาป้อมไม่ได้แล้วเราเนี่ยเห็นป่ะผมจะเหลือ skill 1ไว้ออก1ครั้งนะครับ เนี่ยเราก็มาโยกพังป้อมบนได้ต่อเลยนะครับ อันนี้คือโคตรคุ้มนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยดึงกันข้างล่างโคตรนานนะ ได้ป้อมปะไม่ได้นะครับผมคือก็ได้แค่ตอดนะครับโอ้ต้อง ulti นะครับผมเพราะว่า ระยะเมื่อกี้นี้คือถ้าออกมาอาจจะโดนแบบเขาตามมาต่อนะครับ ก็เลยต้อง ulti การ CC สักนิดนึงนะครับผม เล่นไม่ได้ว่ะทุกคนคือเขามีดอกนะ ถ้าเกิดเขาไม่มีดอกก็อาจจะเอานะ แวนนะครับผมเราก็เดินมาปิดแวนนะนาคอสมันค่อนข้างที่จะสะดวกว่องไวนะครับผมเนี่ยเห็นปะ คือมันไปดันได้แล้วมันก็มาปิดให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ เล่นนาคอสก็พยายามดู map เยอะๆนะครับผม ตรงไหนมันเล่นได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราก็จะได้รู้ตัวไหนจ่าย skill แล้วหรือไม่จ่าย skill เนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนคอยบอกนะครับ ว่า ulti แล้วนะ skill แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลื่อนดูเองนะครับผม เนี่ย โอเคประมาณนี้เลยนะครับ การเล่น solo rank ของนาคอสนะครับผม ส่วนมากช่องผมเนี่ยจะเป็นโซโล่ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าผมถนัดการ solo rank มากกว่ากดทีมนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมกดทีมเนี่ยผมจะห่วงช่วยเพื่อนมากเลยนะครับ แล้วบางทีคือ ช่วยมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ผมแบบ เล่นฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยออกมาได้แบบผิดนะครับผมแบบผิดแบบผิดวิธีอะไรประมาณเนี้ย คือนาคอสมันก็สามารถแบบเล่นกับทีมได้นะ ถ้าเกิดเราชงให้ทีมรวยเงี้ยคือแล้วเดี๋ยวทีมก็จะแบกเรานะครับ แต่ถ้าเราชงให้ทีมแล้วแบบทีมก็ไม่รวยเงี้ย อันนี้ยากนะครับผม ได้ปะได้ดิต้องได้ทุกคน เห็นป่ะต่อให้มันเป็นขวานเนี่ยมันก็แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโซลิเวอร์คือแวนอาจจะตายเพราะผมไปแล้วก็ได้นะ แต่ว่าผมเล่นขวานนะครับ เราต้องการถึกเนาะ ช็อตเมื่อกี้นี้คือเราก็พยายามตีป้อมก่อนนะครับ เพราะว่า2คนเพื่อนเราเนี่ยไม่มีใครตีป้อมแรงเลยนะ เราก็ต้องรีบกำจัดป้อมก่อนนะครับผม เพื่อจะได้แบบเล่นต่อได้นะครับ ตอนนี้ของเรา full แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีก่อเกิดแล้วนะเราต้องจบเกมแล้วนะ ต่อไป โอเค ถ้าเกิดเราเข้าไปหมด skill แล้วเนี่ยแล้วเราไม่เหลือ skill ออกแล้วเนี่ยเราต้องกด ulti นะครับผมเพราะว่า ulti เนี่ยคือดูไอ พลังแฝงมันชื่ออะไรวะทุกคนไอหน้ามาลอดเนี่ย <laughs> คือมันจะลด cooldown นะครับ คิวเลนเข้ามานะครับ เราดูจากแสงนะ สวนได้นะครับโอเค Devil Awakening นะครับผมโอเคผมนึกชื่อออกเลยละ พลังแฝงหน้ามาลอดนะ <laughs> นั่นแหละทุกคนถ้าเกิดเราเข้าไปใช้ skill หมดแล้วแล้วเราแบบอยากได้ skill ออกเร็วๆอ่ะเราก็กด ulti ไปเลยนะครับโดนไม่โดนคือไม่เป็นไรนะครับเรากดเพื่อจะใช้ skill 1กับ skill 2ต่อนะครับ นาคอสเนี่ยส่วนมาก ulti มันก็จะไม่ค่อยโดนหรอกทุกคนแต่เขากดเพื่อแบบจะได้ skill 1กับ skill 2กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า Devil Awakening เนี่ยคือมันจะลด cooldown นะครับผม เขาตายเยอะนะครับเพื่อนเราก็น่าจะ end ได้นะครับผม end ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกอะคือเลือดผมมันมิดหลอดแล้วไงผมก็เลยต้องออกมานะครับผมแล้วมาหาเลือดนะถ้าเกิดผมยังมีเลือดเกมนี้คือน่าจะจบไปแล้วนะครับผม เห็นป่ะผมบอกแล้วคือเมื่อกี้นี้ที่ผมรอดมาได้ก็เพราะขวานอีกแล้วนะครับ <laughs> ขวานมันดีนะครับผม <laughs> นาคอสมันออกขวานไม่อ่อนนะผมมองว่ามันก็เก่งพอๆกับดาบเลยนะแล้วแต่สถานการณ์นะครับเอ้ยช็อตนี้เราต้องไปปิดคิวเลนนะครับเพราะว่าเราดูจาก minimap นะ เห็นปะการดู minimap ทุกคนก็ประมาณนี้เลื่อนดูแวนได้ต่อเลยนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยครับผม เราไม่มี ulti ออกนะแต่ว่าต้องออกให้ได้เพื่อนโอเคสวยมาก เดี๋ยวให้ติปนะครับผมจบเกมนี้เดี๋ยวพี่กดไลค์ให้คนละ1ไลค์นะน้องๆ <laughs> อุ้ยมาดิตามต่อได้นะตามต่อได้นะ เพราะว่าผมเห็นฟอร์เรนเขากลับไปแล้วแล้วนาตาย่าเขาออก skill มาแล้วนะครับก็เลยเล่นต่อได้นะเมื่อกี้นี้ พยายามดู skill บ่อยๆนะครับเล่นนาคอสนะครับเพราะว่าตัวมันต้องเล่นให้พิวนะครับผม <laughs> ถ้าเล่นแล้วแบบตายง่ายนี่ จะไม่เกิดเอานะ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นนาคอสก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม